If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามช่องทางใหม่ จะมี Facebook ส่วนตัวนะครับวัยรุ่นกันเนอร์ เพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม God Arsenal ที เอช นะครับ เดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กลับมาอีกแล้วกับแฟนตาซีลีก ยู เอฟ เอ แปดร้อย ซีซั่นสี่ กลับมาครั้งนี้ยังคงความเข้มข้นเร้าใจ การันตีจากผู้เล่นที่ผ่านมา สาม ซีซั่น ครั้งนี้ของรางวัลเรายังยิ่งใหญ่เหมือนเดิม มูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น บาท ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่จริง สังเวียนนี้ท้าให้คุณลอง แอดไลน์ แอดแฟนตาซีแปดร้อย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ซาก้าเปรยต่อสัญญาใหม่กับปืน บูคาโยซาก้าปีกตัวเก่งของปืนใหญ่อาร์เซนอลแยมกำลังต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไป หลังจากเจรจากันมานานหลายเดือน ก่อนหน้านี้มิเกลอาริต้ากุนซือปืนโต แสดงความมั่นใจว่าซาก้าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ แทนฉบับปัจจุบันที่มีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ซาก้าที่กำลังอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี ในวันที่ ห้า กันยายน ให้สัมภาษณ์ในเชิงคล้อยตามเจ้านาย ว่าใช่ครับ ผมแชร์ความมั่นใจของเขา ผมรู้สึกว่าที่ปืนใหญ่เหมือนได้อยู่บ้านจริงๆ ผมรู้สึกถึงความรักจากเพื่อนร่วมทีม จากโค้ชและจากแฟนบอล ขณะที่ผู้จัดการทีมก็มีความรักให้ผมเสมอ สำหรับซาก้าเป็นเด็กฝึกปืนใหญ่โดยตรง ได้เล่นชุดใหญ่ครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด ปัจจุบันลงสนามไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบห้า นัด ทำได้ ยี่สิบสาม ประตูและ สามสิบ แอสซิสต์ พร้อมทั้งคว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมของสโมสร สอง ปีติดต่อกัน ตาวาเรสเผยคิดถูกชิ่งปืนมา โอ เอ็ม เตะแชมเปี้ยนลีก นูโน่ตาวาเรสแบ็กซ้ายตัวยืมของโอลิมปิกมาร์เซยเปิดใจว่าคิดถูกที่เชื่อเอเย่นออกจากปืนใหญ่ ยอมมาเล่นแบบยืมตัวอย่างฝรั่งเศส เพราะนอกจากลงเตะสม่ำเสมอแล้ว ยังไปลดแล่นเวทีแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม ตาวาเรสไม่อยู่ในแผนงานเฮดโค้ชมิเกลอาริต้า เมื่อทีมไปคว้าโอเล็กซานเดอร์เซเซนโกจากแมนซิตี้ ในยังมีตัวโปรดเคียรันเทียนี่รอฟื้นอาการเดี้ยง แข้งโปรตุเกสจึงยอมเป็นฝ่ายออกมาหาประสบการณ์เอง แล้วปรากฏว่าช่วงแรกผลลัพธ์ดีเกินคาด ที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลผมได้เล่นแค่ฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพคาราบาวครับ แต่มามาร์เซยสามารถกลับไปสู่ระดับที่คุ้นเคย เตะแชมเปี้ยนลีก ทั้งบอลลีกและบอลถ้วย โอ เอ็ม มอบโอกาสแก่ผมทุกรายการ ตาวาเรสกล่าวกับ อาร์ เอ็ม ซี Sport เอเย่นของผมก็เชียร์ให้แนบออปชั่นซื้อขาดไว้ด้วย แต่ทางปืนใหญ่ปฏิเสธ ช่างมันเอาเป็นว่าเวลานี้ผมคือผู้เล่นมาร์เซย จะเล่นจนสุดความสามารถต่อให้มีหรือไม่มีออปชั่นซื้อขาด พออยู่ที่นี่แล้วมีความสุข ผู้เล่นวัย ยี่สิบสอง ปี ลงเตะ ห้า เกมลีกเอิง ตัวจริงทั้งหมดทำไปแล้ว สาม ประตู พอขึ้นไปยืนเป็นปีกซ้าย งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา เบเยรินโพสต์อำลาแฟนบอลปืนใหญ่ อดีตกองหลังปืนใหญ่ออกมากล่าวอำลาเหล่าแฟนบอล หลังย้ายกลับไปซบทัพอาซูกาน่า เอ็กตอร์เบเยริน อดีตแบ็คขวาจอมบุกของปืนใหญ่ออกมาโพสต์อำลาถึงเหล่าแฟนบอล หลังตัดสินใจย้ายกลับไปอยู่กับบาร์ซ่า กองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ไม่ค่อยได้รับโอกาสกับทัพปืนใหญ่ในช่วงหลัง ทำให้ถึงเวลาที่เจ้าตัวตัดสินใจเลือกโบกมือลา หลังจากที่รับใช้สโมสรแห่งนี้ร่วม สิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่วันแรกผมรู้สึกว่าที่แห่งนี้เป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง และผมบอกครั้งแล้วครั้งเล่าว่าเมืองแห่งนี้หล่อหลอมให้ผมได้รู้ว่าผมเป็นใคร และผมเป็นหนี้พวกเขาจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการที่เป็นนักเตะอาร์เซนอลตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ผมรู้สึกเป็นเกียรติเสมอที่ได้แบกรับตาสโมสรแห่งนี้ และได้ลงเล่นไปเกือบ สองร้อยห้าสิบ เกม ต่อหน้าพวกคุณ ผมอยากขอบคุณอาร์เซนเวนเกอร์ สตีฟราว สตีฟโบ นิวแบนฟิลด์ อูไนเอเมรี่ เฟดดี้ลุงเบิร์ก และมิเกลอาริต้า ผมอยากขอบคุณเหล่าสตาฟผู้ที่ทำงานอย่างหนัก เพื่อเตรียมความพร้อมให้พวกเราก่อนลงสนาม และทีมแพทย์ควรทำความสะอาด ผู้รักษาความปลอดภัย และทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ ผมอยากขอบคุณเหล่านักเตะที่ทำให้ผมมีช่วงเวลาที่น่าจดจำ และที่สำคัญที่สุดเลยพวกคุณ เหล่าเดอะกันเนอร์ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนผมอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทั้งช่วงที่ดีและช่วงที่ผมแย่ ผมสนุกมากกับการเล่นให้กับสนามที่สวยงามแห่งนี้ และสำหรับการแชร์เรื่องราวในทุกย่างก้าวของเส้นทางในอาชีพการค้าแข้งของผม เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับการบอกลา แต่ผมรู้สึกตื่นเต้นกับการเริ่มต้นครั้งใหม่ที่กำลังจะเริ่มของผม ผมจะพูดกับพวกคุณทุกคนว่าขอบคุณ ครั้งหนึ่งเคยเป็นกันเนอร์ คุณจะเป็นกันเนอร์ตลอดไป สำหรับเบเยรินใช้เวลา สิบเอ็ด ปีกับการค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม โดยลงเล่นไปทั้งหมด สองร้อยสามสิบเก้า เกม และคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพไปถึง สาม สมัย กลับมาอีกแล้วกับแฟนตาซีลีก ยู เอฟ เอ แปดร้อย ซีซั่นสี่ กลับมาครั้งนี้ยังคงความเข้มข้นเร้าใจ การันตีจากผู้เล่นที่ผ่านมา สาม ซีซั่น ครั้งนี้ของรางวัลเรายังยิ่งใหญ่เหมือนเดิม มูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น บาท ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่จริง สังเวียนนี้ท้าให้คุณลอง แอดไลน์ แอดแฟนตาซีแปดร้อย อารันแรมเดล ปีที่แล้วเราเข้าใกล้ท็อปโฟร์ เราควรได้รางวัลสำหรับซีซั่นนี้ อารันแรมเดลผู้รักษาประตูจอมหนึบของปืนใหญ่ออกมาเผย ว่าภายในห้องแต่งตัวทัพนักเตะปืนใหญ่ ยังไม่มีใครตั้งเป้าหมายไปไกล แม้จะเริ่มต้นซีซั่นด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม แต่แอบฝันถึงการคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกเอาไว้ มิเกลอาริต้าเพิ่งนำปืนใหญ่สร้างผลงานสวยหรู หลังเปิดบ้านเฉือนแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง คว้าชัยชนะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า นัดแรกของซีซั่น เก็บ สิบห้า คะแนนเต็ม นำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบหล่อๆ ในห้องแต่งตัวเราไม่ค่อยพูดถึงเรื่องเป้าหมาย ถ้อยคำที่น่าเบื่อก็คือมองไปทีละเกม แต่มันเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับพวกเราหลายคน ที่จะได้เล่นในถ้วยยุโรปแรมเดลกล่าว และโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่านั่นอาจเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเรา ในการคว้าแชมป์ยูโรปาลีก ผมไม่เห็นว่าทำไมเราถึงจะทำมันไม่ได้ แชมป์ก็คือแชมป์ มันคือถ้วยยุโรปเลยนะ ปีที่แล้วเราเข้าใกล้ top four และเราควรได้รางวัลสำหรับซีซั่นนี้ และหนทางยังอีกยาวไกลที่จะไปถึง คะแนนความสามารถเด็กปืน ปืนใหญ่แพ้นัดแรกบุกแพ้แมนยูหนึ่งต่อสาม ผู้ทำประตูหนึ่งต่อศูนย์ อันโทนีนาทีที่ สามสิบห้า คนแอสซิสต์แรดฟอร์ด หนึ่งต่อหนึ่ง บูคาโยซาก้านาทีที่ หกสิบ สองต่อหนึ่ง มาคัสแรดฟอร์ด นาทีที่ หกสิบหก คนแอสซิสต์บูโน่ สามต่อหนึ่ง มาคัสแรดฟอร์ด นาทีที่ เจ็ดสิบหก คนแอสซิสต์อีริกเซน แอรอนแรมเดล หก คะแนน โดนไป สาม ประตู แต่ก็ต้องบอกว่าเจอโล่เป้าทางนั้น จังหวะเซฟก็พอมีอยู่เหมือนกัน ลูกยิงซานโชในต้นครึ่งแรก แต่ก็มีความผิดพลาดเช่นกันในจังหวะจ่ายบอล และถูกแมนยูฉก ดีที่ตัวเองมาแก้ตัวได้ทัน วิลเลียมซาลิบา หก คะแนน ไล่กองหลังปืนใหญ่วันนี้ยืนสูงเกินไปหน่อย โดยเฉพาะหลังจากที่ตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว ซาลิบาถือว่าเก็บกินสบายในจังหวะที่แมนยูขึ้นเกม แต่มาเจอหมัดเด็ดจากเกมโต้กลับเร็ว ที่จ่ายตัดทะลุคู่เซนเตอร์ทั้งสองประตูที่เสียในครึ่งหลัง กาเบรียลมาเกาเยส หก คะแนน จังหวะที่โดนยิงนำหนึ่งต่อศูนย์ มาเกาเยสหลุดตำแหน่งออกไป ที่จะไปตัดบอลจากบูโน่แต่ไม่ถึงบอล แต่ภาพรวมกาเบรียลก็ยังทำได้ดี เบนไว้ หก คะแนน เรื่องเกมรับไว้ก็ประกบซานโชจนเล่นไม่ออก แต่เรื่องการเติมเกมบุกก็ยังเป็นจุดที่ไว้ ยังทำได้ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ โอเล็กซานเดอร์เซเซนโก้ หกจุดห้า คะแนน ฟิตกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง หลังจากพลาดลงเล่นในสองเกมหลังสุด การได้เซเซนโก้กลับมาก็ทำให้การครองเกมของทีมทำได้ดี จริงๆ ครึ่งหลังแทบจะเหนือกว่าแมนยูทุกอย่าง อัลเบิร์ตแซมมี่โลกองก้า หก คะแนน ช่วงนี้ก็คงได้โอกาสเล่นต่อเนื่อง จากการที่ปาเตยังเจ็บอยู่ ส่วนเอลเนนี่ก็พักยาวไป หลายๆ จังหวะแซมมี่ก็ทำได้ดีในเรื่องของการช่วยต่อเกม แต่ประตูที่โดนแมนยูนำสองต่อหนึ่ง เริ่มจากการจ่ายพลาดของเขาจนโดนสวนกลับ เรื่องเสียนเกมรับก็ยังไม่ค่อยดีกานิชาก้า หก คะแนน บทบาทไม่ได้มากเหมือนเคย มีน้อยมากที่ชาก้าจะเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษ แต่มาตรฐานการเชื่อมเกมก็ยังทำได้แม่นยำอยู่ มาตินโอเดการ์ด หก คะแนนกัปตันทีม มีทั้งจังหวะที่สร้างโอกาสที่ดีอย่างการเปิดข้ามไปเสาไกลให้มาติเนลลี่โมง แต่ก็มีอีกหลายจังหวะที่โอเดการ์ดยังขาดความเด็ดขาด ต้นครึ่งหลังได้แปรบอลไม่กี่หลา แต่ยิงผิดเหลี่ยมบอลปลิ้นออกไป แล้วบทบาทก็ค่อยๆหายไปก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออก บูกาโยซาก้า หกจุดห้า คะแนน ปลดล็อกประตูแรกในซีซั่นนี้ของเขาได้แล้ว และเป็นประตูตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง จังหวะท้าดวลกับมาเลเซียก็เอาชนะได้หลายครั้ง กาเบรียลมาติเนลลี่ หกจุดห้า คะแนน ส่งบอลเข้าไปตุงตาข่ายได้ก่อน แต่ถูก วี เอ อาร์ ริบประตูคืน พอมองว่าโอเดการ์ดไปทำฟาวล์ก่อน มาติเนลลี่ได้โอกาสโขกเน่งๆอีกครั้ง แต่ถูก เด เค อาร์ เซฟไว้ ครึ่งแรกการไปกับบอลค่อนข้างโดดเด่น แต่ครึ่งหลังมาติเนลลี่เริ่มจะหมดมุก จนเอาชนะดาโร่ไม่ค่อยได้แล้ว กาเบรียลเชซุส เจ็ด คะแนน ต่อสู้อย่างหนักในแดนหน้า มีราฟาเอลวารานตามประกบติด แต่เชซุสก็ยังเอาชนะและเรียกฟาวล์ได้ตลอด ประตูตีเสมอก็มีส่วนอยู่ด้วยเหมือนกัน ในความพยายามจะเข้าไปถึงบอล ก่อนที่บอลจะหลุดมาเข้าทางซาก้า ตัวสำรอง เอมิลสมิธโร หก คะแนน นาทีที่ เจ็ดสิบสาม แทนโอเดการ์ด ลงมาบทบาทแทบไม่มีเลย สมิธโรดูความมั่นใจหายไปเยอะ หลายๆเกมที่เขาได้โอกาสลงมาสำรอง แต่ Impact กับเกมน้อยมาก ฟาบิโอ วิเอร่า หก คะแนน นาทีที่ เจ็ดสิบสาม แทนโลกองกา ได้ลงมาประเดิมสนามในเกมอย่างเป็นทางการสักที ลงมาก็มีโอกาสได้ยิง หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่บอลไม่เข้ากรอบ มีจ่ายตัดแนวรับไปให้มาร์ติเนลลี่ที่เสาสองได้ลุ้น แต่ก็ยังมีจังหวะการเล่นที่แปลกๆอยู่เหมือนกัน ในยูโรปาลีกกลางสัปดาห์ก็น่าจะได้เล่นเต็มเกม เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย หก คะแนน นาทีที่ เจ็ดสิบสาม แทนเซเซนโก กลับมาอีกแล้วกับแฟนตาซีลีก ยู เอฟ เอ แปดร้อย ซีซั่นสี่ กลับมาครั้งนี้ยังคงความเข้มข้นเร้าใจ การันตีจากผู้เล่นที่ผ่านมา สาม ซีซั่น ครั้งนี้ของรางวัลเรายังยิ่งใหญ่เหมือนเดิม มูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น บาท ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่จริง สังเวียนนี้ท้าให้คุณลอง แอดไลน์ แอดแฟนตาซีแปดร้อย